บอกขาดเอาเลยมาไปจัสินมเาดาาไปจบสิยังไม่จับเตัดอยู่เทิงเลยเนาะเอาลงมาเอาขื่นยากเลยตัดอยู่เชิงบออมันพอดีนะพี่น้องก็เลยตัดอยู่เทิงไดเ้ เรียบร้อยเลยลูกขาได้ลหมนตัดอ่ะบ่าวไม่สิพอดีบ่หนอพี่น้องบันพอดีครับสบายดีพอม่พ,พ,บบพ,มพี่น้องเอฟซีเบิร์ทุกคู่ทุกคนเด้อบา่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมีในกันมาพกพ่อก็ส่องเซาคึมคือเก่าพี่น้อง มื่อนี้เสากึึมกะพามาเบิ่งเฮือนเซาบัวเนาะพี่น้องหลังจากทีเ่เฮาบไปมาเมื่อนหนึ่งสองมื่อน,นี่แหละเออ่นมไปเห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นสาบเรียบร้อยเ,เริ่มเริ่มเริ่มสาบทั้งนอกแล้วตอนนี้เนาะก็คือเฮือนกะบกายหาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตามที่เสากึึมเนมเบิ่งเนาะเดี๋ยวเมื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องอิฟซีไปเบิ่งเนาะเฮือนเซาบัวอ่าเห็ดไปหดใส่แล้วแล้ว,ลวก็เตรียมจะขึ้นเฮือนในโมอมนี่แหละบ่ร์เฮืงเนาะพี่น้องเนาะทางนี้กะขอบใจผูยย้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวชิดเนาะแหละขอบใจพี่ใจดี ที่เขามาสมทบทางเสากึ้มที่ซอยบอัวจะเป็นอ่าทางประตูบานประตูพี่น้องที่เพิ่นซอยอ่าสาบัวเนาะเห็ดเทือนสมทบกันหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะถ้าสมมุิว่าบ่มีผู้ใหญ,ญ่ใจดีกะเทือนกะสิบบ่มีหดขันนี่พี่น้องเลยกะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางบา่าวซีดทางประตูซีดท,ทีมงานประตูซีดปั้นสุกกะขอบใจผู้ใหญ่ที่ทางเสากึ้มที่เพิ่นเขามาซอยเหลือเนาะกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเงินสบวชกันเลยพี่น้องปะ่ะพี่น้องไอ้หลังจากที่เฮาบอกมาเนาะสองสมือเพื่อนกะว่ายีนลีพี่น้องเพื่อสบวัวเนาะสาบทางนอกเรียบร้อยแล้วกะเกาะกระเทิบมาทางหน้าเพื่อที่เพื่อเชียร์ฮันคาโอ้โว่เพื่อเชียร์ฮันคาเนาะพี่น้องเนาะสบายดีบอสิตโดยสบายดี โอ้ยไปแปลงรถมาพี่น้องเอ้หลดแปะมามาแหย่แก้วลิ่นเราเห็นเลยแม่นรถเพ่พี่น้องเอ้ยไปแปลงรถดโดยสบายดีสั่งแก้วโดยห่านมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรใส่ขักอยู่บ่หันมาเนี่ยอยู่บ่างไม่ว่านั่งห้านบ่เขาเอ้เนาะนั่งร้านนั่งร้านกะได้ประหยัดเงินและเติรเนาะเขาใช่เนาะโดยดีใจกับเบาแก้วเพิ่นบอกแก้วส้างแก้วเอ้เบาแก้วแล้วมันนี่เป็นบบาแก้วได้แบบนี้เนาะ พี่น้องอันนี้เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางตู้ซิดน้องพี่น้องเนาะเพิ่นกะเข้ามาสร้อยเหลือทางครอบครัวสะบัวเนาะแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีทางเขากึมแน่เข้ามาสมทบเนาะพี่น้องกะเพิ่นกะมีลายพี่น้องได้เพิ่นกะเห็นความทุกข์ยากลำบากของสะบัวป๊าโอ้สั่งเพิ่นตอกพี่น้องหูจนดับโอ้จนอื้อเลยพู้

พามาเบิงสร้างเราพี่น้องเห็ดเทือนไปแรจะปวไม่มันตอกไปเนาะพี่น้องไม่เนาะพี่น้องไม่มันหนาปวดบกนะคนเสียเอาอันน็อตใส่มันมันบกเขาหรือยังไงพี่น้องโอ เห็นมันเข่ากับร่องมันร่องร่องน็อดมันจำกับอันกับเสาเนาะพี่น้องว่าเอลีพี่น้องไอ้ฟ้องลังไงเอลีเพื่อนสะบวนสุดยอดไปเลย เพิ่นเอาอันควานเนาะไปเจาะหูเพื่อว่าให้มันถือเข่ากับอันบุล่องงใหญ่พี่น้องมันมันบกเข่าพอดมันเล็กอันน่ะไหม่มันนาพอพี่น้องใหม่เพิ่ก็เลยเจาะให้มันเป็นหูแล้วก็เพื่อจะเอาหน็อตตอกหน็อตเข้าไปให้มันแหนเนาะพี่น้องโอ้นี่ผมใหม่แดดมันคลอนขางห้อนแดดเนาะอีต้นสร้างเนาะกำลังลุยงานเดี๋ยวจะพาไปเบ่ง ตัวเนี่ยคิดกันแล้วต่อเลยเดี๋ยวเอาพวกภาพไปสู่กันได้เลยครับคือว่าอา เพื่อนลังนี่ก็บเอฟซีคอมเมนต์มาค่ะอยู่ไทยเพิ่นก็หหวยระดับล้านกว่าบาทเด้พี่น้องเฮ็ดอลังนี่ใหญ่เยี่ยมเลยเน้มโดยตาทั้งทั้งกล้องนี่ก็คือน้อยเนาะพี่น้องแต่อยู่ในนี่ยก็ใหญ่เด้พี่น้องเพื่นสะบวนสามห้องนอนแล้วก็ห้องโถงห้องหนึ่งสามห้องนอนก็สางในพูดห่องนอนเรียบร้อยห้องห่องหนึ่งพี่น้องสามเรียบร้อยเนาะสาบนอกสาบสาบ ข้างในหนูซื้อภาสาเรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่ทางทางนอกฝั่งของนอนส่วนข้าบฝั่งของนอนแก้วสวยงามเนาะตั้งลูกแก้วโกเคอยู่นหน่อย ต้องมุกตรงสามเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็ดเคยเคยเรื่องหน่องแตรถ้าใครเห็ดเคยเรื่องหน่องแตรถ้าใครเป็นคนเห็ดเนาะแกลูกแก้วก็เป็นมันโปตรงกันมันโบมันโบแมทกันนะนะมันขี้ร่ายแบบนี้มันอยู่คนลูกแก้วบางเฮือนมันอยู่ที่โบเซิงกันนะนะโบงามโบได้มาตรฐานเนาะแต่เรื่อนซาบัวนี่งามเนาะตาเห็ดตรงเป๊ะเนาะพี่น้องเนาะแผนต้มปูเนาะ เี่ยป่อย้ยผสมคูนองคนนีดูดพีนองใชหยัใจกันเฮียเก่งขนาดเนุ่เด็ดขยัน กระสาบเรียบร้อยที่แถวเศร้าแล้วว่านางลาห้องยังต่อยนี่ลืมซื้อเลยน้องบอยเนาะน้องบอยขยันน,นี่น้องบอยจิ๋นเอยอือสองปีมาเห็นงานขอ,อยสางแก้วเหรอครอบครัวพันกระสุกยากที่นออ้อยข่าวขัดแรงแกงขัดหมอ้ออะสางแก้วกระหับมาเป็นหนุนกน้องเนาะพอได้เงินซื้อข่าวกินเผื่อไง เสียงกบไม่กับค่อนขางดังเ้ยพี่นอกพี่นอกขอโทษขอไฟลหลายเนาะแม่น้องบอยือ้นบใส่เกือบโบกลูกจะไดนแบบปูนกัดซีนดิค่ะเกอบโบกเจ้าบุมี่ะโอ่ใก็ห้ตัวชิดซื้อมาให้ พี่นองไว้หายากเลยเด็เกสมัยสมัยหิดเห็นงานจากควมเนี่ยพอสมควรเนาะแต่เเห็นแล้วก็เออมสกุลมัชุดยอดในขนาดลูกสกุลนี้โบจ่าเห็นอย่างสมอันนี้ของนอนข้องที่สามละข้างในมันมืดเลยโอ้ยยังโันแห่งดีไปเลยพี่นอ้องนี่ยังเปียกอยู่ แผนกน่องก็เป็นแผนกกบไม้ได้หันซกเซกอกบกอบบานประตูว่จาจังไรเดี๋ยว้นพาไปเบิ่งดนะพี่น้องห้องแต่ละห้องที่นี่ห้องน้อยห้องใหญ่พี่น้องห้องห้องประสมกันเลยแต่ละห้องแต่ละห้องมันประสมกันยังไงจังเลยอันนี้ห้องนี้ ของง่ายก็มือใหม่คนมาจะบ,บวงเนี่ยจะบวงที่กระเป๋าให้ส้บบางเนาะจะมาดีนองดาวไปน้องดาวก็บบน้องยังก่อนนี่น้องลา,บบาน้องลาสุดหล่อเนาะพี่น้องเฝนกำให้เรียกซอยพอ่อของฝนเฮ้หยนหน้อยเดี๋บบยวจะพาไปหาสบ,บัว อันนี้เพิรชีกกระเทิบหนาบ้านแน่นี่เพรชฮันฆ้าเพิ่นวะฮันคล้ายเครื่องเนาะพี่น้องโครงสร้างขึ้นไปแน่คือก็ฉุดยอดเลยสร้างไปฮันคล้ายเครื่องฮันฆ้าเพิ่นก็โอเคอยู่พี่น้องทั้งหนามันก็เป็นประตูทางเขาเนาะข้างนอกเพรชฮันฆ้าฮันคล้ายเพิ่นวะทำมากกัอัดไว้เนาะพี่น้องในนาทาวน์คลแน่บาดมีแต่ผู้หญิง กวันมีแต่ชุมผูยิงอยู่เพื่อนแต่การลำบากได้ยากต่อต่อขึ้นไปนแน่งลยสัง่งสั่งแก้วแล้วก็คุมงานอยู่ว่าพี่น้องคุมงานเองกับตูสิทธิ์ ยืนเบิ่งแน่แน่ลำไสยลำคัวมันตรงบ่เพิ่นว่ามันบ่ตรงก็บ่ได้เอาใหม่อีกเพิ่นว่าเห็นบ่ เพื่อจะได้เฮือนบรินายเนาะพี่น้องสร้างเหมือนกันลำบากได้ขึ้นไปปีนหลังคาเพื่อจิตต่อไม่ยั้งยังทั้งหน้าบ้านโอ้เนาะใส่ใส่มือเนาะแห้งมือแบบแห้งงานคนนะพี่น้องเป็นขึ้นไปโตเป็นยังข้างไหนขันขังลำบากเด้พี่น้องเพื่อจะได้เฮือนหลังนี้โอ้บยง่ายเนาะเพื่อจิตตัดไม่บ้านตัดไม่เพื่อจิตตัดให้มันพี่ให้มันพอดีเพื่อจะเอาขึ้นไปมันบ่ได้เนาะพี่น้องบ่ได้คนใด คืนอเยี่ยมเยนี่กนองเยี่ยมยยมั้งไปกินกก้วเิงอตัดถิงกันเลยอะอตัดอยู่เถิงปุ๊กป้อสยอดจริงองุนอไรใช้ไฟไฟเยอทีมงานคุณภาพต้องทีมงานสร้างแก้วคนหนงตัดไมบธรรมดาตัดอยู่เถิงอากาศถึงจะตัดอยู่ถิงอากาศตงอาาศ่องเ้ยตัดแบบไม่ธรรมดานหนตัดให้โลกจำ ตัดไม่ให้ลูกยำต้องตัดแบบนี้เนาะตัดยู่ทึ่งลังคาทึ่งอากาศตอนนี้กำลังประกอบเรื่อยเรื่อยตัดอยู่ลุมกำลังต่อสายไฟขึ้นไปเห็นไหมพี่นองะ Bye. <laughs> จตัดอยู่ทิงเลยเนาะเอาลงมาเอาขึ้นยากเลยตัดอยู่ทึิงบ่อยมันพอดีนะพี่น้องก็เลยตัดอยู่ทิงเยบเี ร้อยเลยเดีวขาเดย,เ,ยเป็นตัดเอเบอรมันชิพอดีบนอพี่น้องบัพอดีครับมาร้อยเอาไปต่อต่อข้างนอกนนอยเออมันชิพอดีเบอี่น้อง ประิตอรอคือทางหนาให้มันพอดีกับห้างที่มันบอพอดีเพ่อจะตัดออกปีหน่อตัดออกเราจะมาต่อใหม่ไปขนาดไอา่านเดือบปุ๊บปั๊บปุ๊บเอาน,นี่ก็เป็ แส่ใส่ครัวนพีนกเพื่อพอดีเนาะเกิดมันพอดีใส่ครัวหนาหลังบริเวณสิ่พอดีแล้วเนี่ยยังขังอีกเลยขังกระต่อเสานี่ก่อนนะพี่น้องต่อเสาแหละก่อนมันสิมีหนึ่งเส้นสองเส้นนพีนกแล้วก็สามเส้นาะต่อขึ้นมาเป็นหั่นขาเพื่อนนพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันรลังจากที่เฮ็ดแล้วชิ่งามสำเร็จเนาะเป็นหันคานานะ่ะบานสะบวนอัพเดตให้เบิง่งงามงามกักชุกะอกขามาเบิ่งทุกซอกทุก,ทก,ทกมุมปะมาเบิงลแผนแกแผนกเล่กบไหมบานพี่นอกครไปเบิ่ลแผนกกบไม้กกไมตดรพูดีเป๊ะบาน ที่น่าจะปเปนต่อใส่นไหมใช่ไหมใช่ม,ใชม,มันจำาาท,ที่น่งต่อไหมมันงามเพื่อจีได้เทาอันหนึ่งนิดเดียวใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบได้เพื่อจะได้คืนหนึ่งนี่ พเพือ่อจะได้คือหนึ่งใช้เวลาดนเนาะพอให้มันงามให้มันเพียงให้มันให้มันอ่าพอดีเตะเห็นบ,บน่มเ,เลยตอกตะปูใส่บ้านเออเเอเเอได้ได้ผู้ลำย่ลุงกระแลย่ลุงได้ไหะผู้ย่ลุงกับกำกับย่ลุงไปเอาเลยเอาเลยเพห็นว่า ว่าเชทันได้ทันต่อบก็ต้องพูดยืุ่งๆกระเบิ้งก่อนว่ามันเชิงบ่มันเทียงบนะพี่น้องเวลาเพิ่นป่าก็ต้องป่าเสลียงเลยพี่น้องป่าเสลียงไม่เพื่อให้มันเข้ากับมุมของงันเนาะไม่เนาะปลูกขนส่งฟรีเลยจุดเลยพี่น้องเพือจะได้มุมหนึ่งเนี่ยเท้าทั้งหน้ากระเทิบนี่ 1, 2, 3, 3, หนึ่งสองสามสามเทาเนี่ยโอ้บัดมือพี่น้องเอ้ บอนแดดบอ้ายเพื่นถามน่อันี่แผนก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 ทราบนออยู่นสไลด์่แผนกเกินนังขาไปา่แผนกทาบโอ้าบทาบคุณแผนกแผนกกบไม่กัเจ็บแอวนางเศ้าเมยกว่าเรานางเศ้าเมืยก่อนนางเจบแอวก่อนเรามื่ยเมยเราะ พวกนี้แผนกแผนกสาบพี่น้องสาบ,นอ,สาบนอกสาบในโอ้กินไปต่อออกไป่เทิงอตากแดดตากน,าน้าเนาะพี่น้องบนเป็นชิ้ง่ายเนี่ยเปิดปุ๊บแดดกับคอนขางห้อนเมื่อนี้พี่น้องเอ้โอ้ไปรางใจให้ร้างชุ้ๆเนาะ ສາອັນເຊື້ອເຊື້ອຊິແລ້ວພຸ້ນມັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ທັນລາຍລະອຽດມັນໄດ້ເນາະສາວ່າຍັງດສາວ້ື່ໍດລະອຽດມາຫອງນີ້ มผนแข่งแ no? ัมบุญต nice> ัดจะเอป็นยังต really? ู้นี่เพิ่นตัดเอาไป็ยังอันนี้เป็ดคือมันปอกโอ้ตอกใส่คือหน้าบ้านเห็ดหั่นหั่นข้าต่อไปเนาะแทกข้างในนาะก่อนสิใส่เนี่ยน้ำงามเนี่น้ำเข่ามุมเข่าสางเนาะเวรท่านได้ท่านแปะด้เนาะโอ้ท่านได้ท่านจับเขาามวยจับเนาะตัดอะไรใช่ไหมเป็นแทกเนาะ ตัดมุมออกนะพี่น้องเนาะนี่เนาะข้างนี้เพิ่นตัดเรียบร้อยทำบ่พี่น้องครับวนี่สามเย่ถึงตัดเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนาะพี่น้องเเต่ละคนแต่ละคนมันก็เฉีแบบนาทีบ่คือกันเนาะพี่น้องบิ๊กเฟิรแต้ต็มแผนกน้องนี่กับแผนกสาบคนยังขางนี่พี่น้องยังบ่แล้วขางพอนสาบมังมือพาเบิ่งนขางที่สาบแล้วนะ ทางล่างนี huh ่สาบแล้วแหละพี่น้องอีกทีทาเนี้ยสาบเรียบร้อยทานทางไหนก็สาบเรียบร้อยทางไหนในทางนอกถังเดียวเนาะก็ถือว่าเสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วพี่น้องเนาะสาบเรียบร้อยแล้วงามเลยทางนอกระถิตทาสีติดบานประตูบานนี่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะเพรื่องเซาบัวการรอคอยกับโบหึงเนาะพี่น้อง เพือซาบวัวนี่เป็นเฮือนที่ว่าหล้างไงแหละกะหล้างไงคู่หมุดในบรรดาที่สกุลเห็นมนะันที่ว่าสอยเรือมันะพอเพิ่นตั้งโคงเองแล้วแหละครับทั้งตู้ิดเขามาซอยเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าบุญวาสนาเพิน่นกะถือพอหักซอยเรือมาเนาะบุญเห็ดสั่งบุญมาห่วมกันพี่น้องเรื่องได้ขับกล่อมโซเรือนี่เขาสิไปอ่าเว่าวกับบ่อไ้แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิน่นประสงค์มาเนาะพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้เด้อพี่น้องมาอัเปเดตเรื่องสบัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะคลิปนี้กับประมาณนี้สกึมว่าพี่ภาพประกันได้ขอโทษขออภัยฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใน่ยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สกึมกับซีเดคลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี